สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เฮาก็ปากั๋นมากิ๋นต๋ำส้มนะครับ ใส่ปูม้านะครับเนาะ วันนี้ก็พบกับช่องนะ สบายๆ สไตล์บ่าวเหนือเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเด็กละอ่อนมากิ๋นต๋ำส้มกับปูม้านะครับ
แล้วก็ตี๋นไก่นะครับเนาะ
นะครับ มาลงมือเลย เด็กๆ กิ๋น มีก๋านแทะเกิดขึ้น <laughs> วันนี้เฮาก็อยู่ครัวสวนผักหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับ ผักของเฮาก็จะมีผักกาดเนาะ มะถั่วนะครับ ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง แล้วก็สะระแหน่นะครับ หรือว่าใบมิ้นเนาะ มาครับทุกคนครับ
พี่บอยขอแหม
มากิ๋นต๋ำส้ม สาวบุญทัน <laughs> ได้ละปิ๋วเลย ใส่ตี๋นไก่ตวยนะครับ ตี๋นไก่เฮาต้มมาเรียบร้อยนะครับ ต้มอย่างเปื่อยเลยนะครับ ลำก่อน <laughs>
บุญทัน สาวบุญทัน สาวบุญทันต้องเอาไปล้าง
<laughs> สอบุญทันบอกว่าเผ็ดครับ ส้มตำปูม้า
พี่บอย
บุญทันเอาไปล้างครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ สุดสัปดาห์ของผมเองนะครับเนาะ ก็มีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมผ่านช่องยูทูบ สบายๆ สไตล์บ่าวเหนือนะครับ ฝากทุกคนนะครับ ฝากทุกคน ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮาตวยนะครับเนาะ ผักของเฮาก็เก็บเอาสวนหลังบ้านนี่นะครับ ปลูกเอง กินเองนะครับ ปลอดสารพิษ ผักละนะครับ ผักชะอมนะครับ
เดี๋ยวนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ
เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ก็มีจาวบ้านเขาไปเอาอึ่งก็ได้อยู่นะครับ
เอาแหม เอาตี๋นไก่
<laughs> ช่วงนี้เด็กๆ ก็ปิดเทอมนะครับ โรงเรียนยังบ่ทันเปิดทำก๋านเฮียนก๋านสอนนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะปากั๋นมารวมตั๋วตี้บ้านผมนี่นะครับ ลำก่อ
ลำครับ
ส้มตำตีนไก่ปูม้า
ไปฟังเพลงได้นะครับ เพลงอยากกิ๋นตี๋นไก่ก็มีนะครับ วันนี้เฮาจัดหื้อเลยนะครับ
มาแล้วครับ ส.บุญทัน
ครบเลยเหรอ ไหน ครบแล้ว
วันนี้ก็ทำรสชาติบ่ค่อยเผ็ดนะครับ ก็ทำให้
ส.บุญทันมากิ๋นตวย
ทำให้เด็กๆ กิ๋นนะฮะ ปกติของผมก็กิ๋นเผ็ดนะ โดยส่วนตั๋วนะครับ กิ๋นเผ็ด ชอบในความเผ็ด
ถ้าเกิดปี้บอยกิ๋นได้ ผมก็กิ๋นได้นะครับเนาะ
เอาเลย เอา อ่ะ เมา เออ คือบ่เอา ผักบุ้งก็ผักบุ้งปลูกเองครับ สวนครัวหลังบ้านครับ ผมทำไว้ ผมปลูกไว้ทุกอย่างครับ ผักบุ้ง ผักกาด ต้นหอม ผักชี รากขึ้นฉ่าย มะเขือเทศเนาะ ปลูกไว้ทุกอย่างครับ
มันหวานมาก
ปูม้า
คนกรุงเทพฯ นะครับ ถ้าเกิดน้ำปากนาขึ้น ใผอยากมาแอ่วก็มาแอ่วนะครับเนาะ
ก็อยู่ตี้สวนครัวหลังบ้านนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆ นะครับ เพราะเมื่อคืนฝนตกนะครับ วันนี้ก็อาจจะบ่แน่ อาจจะตกเมื่อวันนะครับ กิ๋นกับผักกาดกรอบๆ ใหม่ๆ จากสวนเลยนะครับ
เอาไป สาวบุญทันมาละ
อู้
เอามา เอาไป
เอามา มา
แม่มาแจกเหรอ
ชิบหายดิ เดี๋ยวแม่มาตัว
คุณน้ำตก บุญทันบอกชิบหาย
วันนี้กัดน้ำ
เผ็ดมากเลยครับ เผ็ดมากเลย
น้ำห่าค่อนข้างนัวครับ ลำ
น้ำต๋าจ๋นจะปอย้อยนี่เนาะ
<laughs> ลำก่อ ลำก่อ
ฮะ
เพราะน้องยังเป๋นฮิตอยู่
บ่ได้เหรอ บ่หันได้ มันก็เหลือแต่ผักละ
มีคลิปเหรอ
เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ